สวัสดีครับทุกคน วันนี้นำสิบ mindset เปลี่ยนชีวิตมาฝากกัน ฟังให้จบเปลี่ยนชีวิต ข้อหนึ่ง ระดับการศึกษาไม่ใช่ตัววัดความสำเร็จ แต่มันคือระดับความมุ่งมั่นที่เป็นตัววัดความสำเร็จ การตัดสินกันจากระดับการศึกษามีอยู่จริงในสังคมของเรา คนส่วนใหญ่คิดว่าถ้าเรียนจบสูงก็จะมีงานดีๆทำ ถ้าเรียนไม่จบหรือว่าจบไม่สูงก็คงจะไม่ร่ำรวยไม่ประสบความสำเร็จ และคนส่วนใหญ่ก็คิดแบบนี้ ถึงได้ตั้งหน้าตั้งตาเรียนเอาวุฒิการศึกษา แต่พอจบออกมาความจริงก็ปรากฏตรงหน้า ชีวิตไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ทุกวันนี้คนที่เรียนจบสูงๆกำลังแข่งขันกับสองสิ่งก็คือ แข่งขันกับคนที่เรียนจบปริญญาเหมือนกัน เรียนจบนอกเหมือนกัน ก็คือพวกเดียวกันเอง แล้วก็แข่งขันกับคนที่เรียนจบต่ำกว่า หรือว่าเรียนไม่จบด้วย เพราะคนพวกนี้ขยันเรียนรู้ มีประสบการณ์ เก่งกว่า และมีความมุ่งมั่นมากกว่า มีอยู่มากมายในโลกใบนี้ และคนพวกนี้ก็มีแต้มต่อมากกว่า คนที่มีใบปริญญาแต่ว่าประสบการณ์อ่อนหัดก็มีมากมายในสังคม ดังนั้นมันตัดสินกันไม่ได้เลยว่า คนที่มีการศึกษาสูง หรือว่าการศึกษาน้อยจะสำเร็จ เพราะว่าความสำเร็จมันอยู่ที่ว่าความมุ่งมั่น ถ้าคุณเรียนอะไรก็ตามไม่ว่าจะสูง หรือว่าน้อยแค่ไหนก็ตาม ถ้าออกมาสู่โลกความเป็นจริงแล้ว คุณก็มีแต่วุฒิการศึกษาเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้คุณรวยก็คือ ความมุ่งมั่นและประสบการณ์ คนที่เอาเรื่องการศึกษาที่ไม่เท่าคนอื่น มาเป็นข้ออ้างว่าทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จ เชื่อไหมว่าต่อให้เขาเรียนจบปริญญาโทจากเมืองนอก เขาก็จะหาข้ออ้างอยู่ดีว่าเขาล้มเหลว เพราะคนที่มีข้ออ้างก็จะมีแต่ข้ออ้างอยู่เรื่อยไป แต่เราลองมองคนที่สำเร็จดู กี่คนที่เขาเรียนไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็กลายเป็นเจ้าของธุรกิจพันล้าน กลายเป็นมหาเศรษฐี ทั้งที่อาจจะไม่เคยมีใบปริญญาติดตัวด้วยซ้ำ เพราะว่าเขามีแค่ความมุ่งมั่นและความพยายาม แสวงหาความรู้ด้วยตัวเอง เขาไม่เคยมีข้ออ้าง เขามีแต่เป้าหมาย ก็คือยังไงเขาก็ต้องร่ำรวยและสำเร็จให้ได้ การเรียนไม่จบมันไม่ได้การันตีว่าคุณจะสำเร็จหรือว่าล้มเหลวหรืออย่างไรก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าคุณมุ่งมั่นไม่ว่าคุณจะเรียนสูงหรือว่าเรียนน้อยก็ตาม มันการันตีได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ข้อสอง ความเชื่อมั่นสร้างได้ด้วยการลงมือทำ ไม่ว่าคุณจะรู้อะไรมากแค่ไหน ความรู้นั้นก็อาจจะไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณ เพราะคุณยังไม่ได้เอามันไปลงมือทำ ความรู้คือพลัง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอามันมาใช้ มันก็ไม่มีพลัง ความเชื่อมั่นจะต้องเกิดจากการลงมือทำ ประสบการณ์และความผิดพลาดที่เกิดจากการลงมือทำ มันจะทำให้คุณมีรูปแบบของการเติบโต และความกลัวที่จะลงมือทำครั้งแรก มันหยุดยั้งคนเราส่วนใหญ่ไม่ให้ลงมือทำ ถ้าคุณลงมือทำไปแล้ว ผิดพลาดและล้มเหลวไปแล้ว คุณจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ที่การไม่ลงมือทำสอนคุณไม่ได้ นั่นก็คือคุณจะทำยังไงให้มันดีกว่าเดิมนั่นเอง เชื่อได้ว่าเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่ลงมือทำ แม้แต่สิ่งที่อยากทำมากที่สุด ก็เพราะว่ารู้สึกไม่เชื่อมั่น กลัวจะผิดพลาดและล้มเหลว ถามว่าถ้าคุณเอาแต่กลัวอยู่อย่างนั้น จะมีวันที่คุณได้ลงมือทำไหม จะมีวันที่คุณได้เรียนรู้จากตัวเองไหมเกี่ยวกับข้อบกพร่อง ความผิดพลาด และพัฒนามันให้ดีขึ้นไหม และที่สำคัญจะมีไหมที่คุณจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณไม่ยอมเริ่มต้นลงมือทำสักที เมื่อไม่ลงมือทำก็ย่อมไม่สามารถคาดหวังความสำเร็จได้ คนล้มเหลวมีอยู่สองแบบก็คือ คนที่เชื่อมั่นแต่ก็ไม่ลงมือทำ และคนที่ไม่เชื่อมั่นแต่ก็ไม่ลงมือทำ สรุปว่าการไม่ลงมือทำคือเหตุผลเดียวของความล้มเหลว บางคนก็บอกว่าไม่จริง ฉันลงมือทำแต่ว่าฉันก็ล้มเหลว อันนั้นก็แล้วแต่คุณจะคิด แล้วคุณจะอ้างว่าการลงมือทำคือเหตุผลที่ทำให้คุณล้มเหลว แต่ความจริงแล้วคนที่ลงมือทำแล้วสำเร็จก็มี สำคัญก็คือวิธีคิดและวิธีทำที่ชาญฉลาดจะทำให้คุณร่ำรวยและสำเร็จได้ ถ้าคุณคิดไม่ถูกแล้วก็ทำไม่ถูก คุณจะทำอะไรมันก็ล้มเหลวทั้งนั้น ดังนั้นอย่ามองเห็นแค่สองสิ่งที่คุณลงมือทำและคุณล้มเหลว จงมองให้เห็นมากกว่านั้น ว่าทำไมคุณถึงล้มเหลว นั่นก็คือสิ่งที่คุณต้องกลับไปคิด เพราะบางครั้งเราใช้รูปแบบที่ล้มเหลวทำงาน มันก็ล้มเหลวอยู่ดี ข้อสาม วันนี้ถ้าคุณอยากจะทำอะไร แต่ยังไม่เชื่อมั่น ก็ขอให้คุณตัดสินใจเริ่มต้นลงมือทำไปเลย ครั้งแรกมันอาจจะไม่เพอร์เฟกต์ไม่ดีที่สุดอยู่แล้ว ก็ต้องทำใจว่าคุณจะลงมือทำเพื่อสร้างความกล้าหาญให้กับตัวเอง เรียนรู้จากประสบการณ์ ถ้าตอนนี้ยังไม่ดีที่สุด ต่อไปก็จะดีที่สุดในแบบของเรา คือเป็นเราที่ดีที่สุดในเวอร์ชันของตัวเราเอง ถ้าคุณคิดแต่ไม่ลงมือทำ มันไม่มีวันเห็นผลลัพธ์ และอย่าหลีกเลี่ยงความล้มเหลวด้วยการไม่ลงมือทำ เพราะนั่นมันก็คือความล้มเหลวเหมือนกัน การที่คุณไม่ตัดสินใจเริ่ม มันก็เรียกว่าความล้มเหลวเหมือนกัน แต่คนส่วนใหญ่กลัวที่จะเริ่มต้นแล้วก็ล้มเหลว เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เริ่มก็แปลว่าล้มเหลว ถ้าคุณไม่เริ่มต้นสักทีก็ไม่มีโอกาสที่จะสำเร็จได้เลย อย่างน้อยถ้าคุณเริ่มต้น มันก็ยังพอที่จะมีโอกาสอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ ข้อสี่ เราทุกคนสามารถพัฒนาไปถึงสิ่งที่ฝันอยากจะเป็นได้ คุณคิดว่าจุดเริ่มต้นของคนที่สำเร็จทุกคนคือเขาเก่งที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุด พร้อมที่สุด มีต้นทุนมากที่สุดหรือเปล่า จริงๆแล้วคนที่สำเร็จทุกคนไม่ได้เกิดมามีพรสวรรค์หรือว่าความสามารถโดดเด่นอะไร ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับต้นทุนที่พร้อม แต่พวกเขาพยายาม และไม่ใช่พยายามที่จะเก่งที่สุด แต่ก็คือพยายามที่จะเก่งขึ้น เก่งขึ้น แล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึงจุดที่ยอดเยี่ยมที่สุด เท่าที่พวกเขาจะทำได้ ทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองไปถึงจุดที่เราฝันได้ ไม่ว่าคุณจะเกิดมามีพรสวรรค์หรือเปล่า เพราะว่าพรสวรรค์ไม่เคยชนะความพยายาม ถามว่าอะไรที่ทำให้แอร์โฮสเตสประสบความสำเร็จ พรสวรรค์หรือว่าความพยายาม ผู้กำกับประสบความสำเร็จเพราะว่าพรสวรรค์หรือว่าความพยายาม มันถูกต้องเลยที่ใครๆเขาก็บอกกันว่า จะเลือกทำอะไรก็เลือกที่เรามีพรสวรรค์ไว้ก่อน เพราะว่าอาจจะทำได้ดีกว่า หรือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า แต่หลายคนเข้าใจไปว่าถ้าเราเลือกทำสิ่งที่เรามีพรสวรรค์ เราจะไม่ต้องใช้ความพยายาม ความคิดนี้ทำให้เราล้มเหลว เพราะฉะนั้นการใช้พรสวรรค์แต่ไม่ต้องใช้ความพยายามไม่มีจริง เพราะฉะนั้นต่อให้คุณมีพรสวรรค์คุณก็ต้องพยายามอยู่ดี พรสวรรค์มันขาดไม่ได้ก็จริง แต่ว่าความพยายามมันก็ขาดไม่ได้เช่นเดียวกัน บางคนยังไม่เข้าใจว่าความพยายามอะไร มันก็คือพยายามที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่จุดที่ตัวเองต้องการ จากจุดที่คุณยืนอยู่ตรงนี้ไปถึงจุดที่คุณฝันอยากจะเป็น ทั้งหมดนี้ต้องใช้ความพยายาม ข้อห้า การโดนดูถูกคือจุดเริ่มต้นสำคัญของความสำเร็จ สิ่งที่โหดที่สุดอย่างหนึ่งบนเส้นทางความสำเร็จก็คือ ในจุดเริ่มต้นคุณจะโดนดูถูก ทุกคนจะบอกว่าคุณทำไม่ได้ คุณไม่ได้เรื่อง คุณไม่ดีพอ คุณจะล้มเหลวอย่างแน่นอน คำพูดพวกนี้จะทำให้คุณท้อ ถ้าคุณเชื่อสิ่งที่คนอื่นเขาพูดกัน สุดท้ายคุณก็จะล้มเลิกไปในที่สุด แต่ถ้าคุณไม่สนใจ ไม่แคร์คำพูดที่ใครก็ตามดูถูกคุณ คุณผ่านด่านแรกแล้วเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จ เพราะว่าด่านนี้มันผ่านยากมากๆ เพราะคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะกล้าลงมือทำอะไร ทั้งที่มีคนไม่เข้าใจ ดูถูก เหยียดหยาม และวิจารณ์ว่าคุณทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นคุณก็จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คนที่สำเร็จมามากมายบอกว่าการโดนดูถูกคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของพวกเขา มันเหมือนเป็นสิ่งที่ท้าทายว่าคุณแน่จริงไหมที่จะทำให้มันสำเร็จ มันก็คือคำถามที่สร้างความฮึกเหิมให้เราอย่างมาก ในขณะที่คนส่วนใหญ่ไปตีความคำดูถูกว่าถ้าคุณล้มเหลวฉันจะเหยียบย่ำคุณ มันก็เลยทำให้เรากลัวที่จะพิสูจน์ตัวเอง ไม่ใช่เพราะกลัวจะล้มเหลว กลายเป็นเพราะว่าเรากลัวคนอื่นจะเหยียบซ้ำ ความคิดนี้จะทำให้เราเริ่มล้มเหลว คุณเชื่อไหมว่าคนสำเร็จทุกคนโหยหาคำดูถูก เพราะไม่มีอะไรที่จะท้าทายเราไปได้ดีกว่านั้น สมมติว่าถ้าคุณตั้งเป้าหมายที่จะทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จ และทุกคนบอกว่าสำเร็จแน่นอน คุณก็จะเบาสบายตัวและไม่ทำอะไรมากขึ้น ประเด็นก็คือคุณจะต้องมองอย่างคนสำเร็จ มองคำดูถูกให้เป็นพลัง เป็นแง่บวก อย่ามองคำดูถูกในแง่ลบ อย่างเช่นคนล้มเหลวเขามองกัน เพราะคำดูถูกทำให้คนสำเร็จ หรือทำให้คนล้มเหลวก็ได้ มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะใช้มันเป็นอะไร ตัวสร้างพลังหรือว่าบั่นทอนพลัง ข้อหก จงมองเห็นบางสิ่งในตัวเองที่คนอื่นเขามองไม่เห็นคุณ ถ้าคุณคิดว่าทุกคนจะบอกว่าคุณดีพอที่จะทำทุกสิ่ง คุณก็คิดผิดแล้ว เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะมองเห็นบางสิ่งในตัวคุณที่คุณอาจจะมองเห็น พวกเขาจะมองเห็นแต่ในสิ่งที่ไม่มี ขาดแคลน ไม่ดีพอ และทำไม่ได้ และจะยิ่งแย่กว่านั้น ถ้าคุณเองยังมองไม่เห็นสิ่งนั้นในตัวเอง เพราะเมื่อใดก็ตามที่มีคนตัดสินคุณ คุณก็เผลอจะเชื่อเขาอยู่ได้ และเมื่อใครบอกว่าคุณทำอะไรไม่ได้ ล้มเหลวแน่นอน เป็นไปไม่ได้นะ คุณจะไม่ทำ และพรสวรรค์หรือว่าความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ก็จะไม่มีวันที่จะมีใครเห็น แม้แต่ตัวคุณเอง การที่ไม่มีใครเห็นบางสิ่งในตัวเรายิ่งเป็นเรื่องดี เพราะว่าเราจะได้พิสูจน์ให้พวกเขาเห็น มันคือความท้าทายอย่างหนึ่ง แต่ถ้าคนอื่นมองเห็นบางสิ่งในตัวเรา มันอาจจะคือความกดดันก็ได้ เพราะว่าเราจะต้องทำให้ได้ อย่างที่ใครเขาคาดหวังเรา เส้นทางมันต่างกัน อยู่ที่มุมมองที่คุณมอง ระหว่างการพยายามพิสูจน์ตัวเอง กับการพยายามทำตามความคาดหวังของคนอื่น ถ้าคุณลองไปถามคนสำเร็จ พวกเขาจะเลือกอย่างแรก เพราะการที่มีวันหนึ่งจะมีคนบอกว่า เรายอดเยี่ยมกว่าที่เราคิด มันสุดยอดกว่าที่วันหนึ่งจะมีคนบอกว่าคุณก็พอใช้ได้นะ แต่ผมคาดหวังว่าคุณจะดีกว่านี้ คุณเลือกเอาเองแล้วกัน ว่าการที่คนอื่นมองไม่เห็นสิ่งนั้นในตัวคุณ จะทำให้คุณเลือกอะไร พิสูจน์ว่าเขาคิดผิด หรือพิสูจน์ว่าเขาคิดถูก คุณก็เลือกเอาได้เลย ข้อเจ็ด อย่าเลิกขายความเป็นตัวเรา การมีตัวตนที่ไม่เหมือนใคร คือจุดขายของคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาชอบที่ตัวเองแตกต่าง และกล้าที่จะแตกต่างด้วย แม้มันยากที่เราจะได้รับการยอมรับในการเป็นสิ่งที่แตกต่าง แต่นั่นก็คือความท้าทายที่สุดในชีวิตคุณ ถ้าคุณทำให้คนอื่นยอมรับคุณได้ คุณก็เจ๋งมากพอ ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนใคร ทำเหมือนใคร ในขณะที่คนส่วนใหญ่หวาดกลัวที่จะแตกต่าง คุณเชื่อไหมว่าเราทุกคนมีอะไรที่แตกต่างกันจากคนอื่นอยู่แล้วในตัวเอง แต่น้อยคนนักที่จะกล้าแสดงมันออกมา เพราะว่ากลัวไม่ได้รับการยอมรับ และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงทำงานเหมือนเหมือนกัน และทำรูปแบบเดียวกัน และไม่ค่อยก้าวหน้าเหมือนกัน เราไม่กล้าขายความเป็นตัวเรา แต่เราขายแรงงาน ขายเวลา ขายความสามารถที่ใครๆเขาก็มีกัน เหมือนที่คนอื่นทำ เราไม่กล้าขายสินค้าที่แตกต่าง แปลกใหม่ ยังไม่มีใครทำ แต่เราขายสินค้าซ้ำๆเดิมๆ ใครๆเขาก็ทำกัน เป้าหมายของเราคือการได้รับการยอมรับ แต่นั่นไม่ใช่ความสำเร็จ เพราะคนที่มีเป้าหมายที่จะสำเร็จจะต้องหาอะไรที่แตกต่างจากคนที่ไม่สำเร็จ นั่นก็คือโจทย์แรก หลายคนบอกว่าอะไรที่แตกต่างมันคิดยาก จริงๆแล้วมันไม่ยากเลย ถ้าคุณไม่ได้เริ่มต้นจากคนอื่นเขาทำอะไรกัน แต่เริ่มคิดจากคุณอยากจะทำอะไร และไม่ได้เริ่มคิดจากอะไรที่คนอื่นเขายอมรับ แต่เริ่มคิดจากอะไรคือตัวคุณ ไอเดียที่สุดยอดนั้นก็จะเกิดขึ้นทันที ข้อแปด เราถูกเปรียบเทียบเพื่อถูกพัฒนา ใครบ้างอยากจะถูกเปรียบเทียบว่าเราไม่ได้เก่งที่สุดในสิ่งที่ทำ มีคนเก่งกว่าหรือว่าเราไม่เก่ง แต่ความจริงก็คือไม่มีใครที่ทำอะไรแล้วจะไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าถูกเปรียบเทียบเลย ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเก่งที่สุดหรือเปล่า ก็จะต้องมีคนบอกคุณว่าคุณยังไม่เก่งมากพอ และถ้าคุณก็ยังไม่เก่ง บางคนก็จะบอกคุณว่าคุณห่วยที่สุด แต่อะไรล่ะคือความจริง อะไรคือตัวชี้วัดที่เอามาเปรียบเทียบได้ว่าใครเก่งที่สุด หรือว่าใครห่วยที่สุด มันไม่มีจริง เพราะทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับความคิดและมุมมองของแต่ละคน คุณอาจจะเคยเห็นคนที่เก่งที่สุดได้รับการยอมรับจากคนส่วนใหญ่ แต่ก็มีคนส่วนน้อยที่วิจารณ์ว่าเขาไม่ได้เรื่อง และเขาก็ท้อเพราะว่าแค่ตรงนั้น ประเด็นก็คือเมื่อเราคิดว่าเราเก่งที่สุดแล้ว เราจะถูกเปรียบเทียบไม่ได้ แม้แต่คำวิจารณ์ยังแทบยอมรับไม่ได้ แต่คุณจะต้องเข้าใจว่าไม่มีอะไรที่คุณทำและจะไม่ถูกวิจารณ์เลยในชีวิตนี้ และบางครั้งการถูกวิจารณ์หรือว่าเปรียบเทียบ มันหมายความว่าคุณจะต้องเก่งมากขึ้น ต้องเจ๋งมากขึ้น ต้องมีอะไรดี ไม่งั้นจะมีกระแสวิจารณ์ไปทำไม นี่คือด่านที่ยากที่สุดที่คุณจะต้องผ่าน หากคุณอยากจะไปบนเส้นทางความสำเร็จ คุณจะหลีกเลี่ยงการถูกวิจารณ์และการถูกเปรียบเทียบไม่ได้ ตอนที่คุณยังไม่สำเร็จก็จะมีคนที่อยากจะดึงคุณลงมาจากความทะเยอทะยานและความฝัน อะไรจะทำให้คุณยืนหยัดอยู่ได้ มันก็คือความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่หวั่นไหวไปกับกระแสคำวิจารณ์ ยืนหยัดทำสิ่งที่คุณทำ ทำสิ่งที่คุณเชื่อ และทำให้ดีที่สุดด้วย ส่วนคำวิจารณ์ให้ตีความหมายในแง่บวก พวกเขาตำหนิคุณเพราะว่าคุณยังต้องทำอะไรที่เป็นการพัฒนามันให้ดีขึ้น นี่คือโจทย์ในแง่บวกที่จะช่วยให้คุณพัฒนามากขึ้น ส่วนคำเปรียบเทียบ คุณเก่งกว่าใคร หรือว่าใครเก่งกว่าคุณ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจ แค่รับฟังเอาไว้ และใช้การถูกเปรียบเทียบเป็นแรงบันดาลใจให้คุณพัฒนาตัวเอง แน่นอนว่าถ้าไม่มีคนที่เก่งกว่าคุณ คุณก็ไม่ต้องไปแข่งกับใคร มันก็ไม่สนุก ไม่ท้าทาย แต่ถ้ายังมีคนที่เก่งกว่าคุณ เชื่อนะครับว่ามันจะเต็มไปด้วยความท้าทาย และสนุกกับมันมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณถูกวิจารณ์ ถูกตำหนิ นั่นแปลว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางของความสำเร็จแล้ว ข้อเก้า อย่าท้อถ้าคุณยังทำได้ไม่ดีที่สุดตอนเริ่มต้น ทุกคนก็อยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ และคาดหวังว่าการลงมือทำตั้งแต่ครั้งแรกจะต้องเพอร์เฟกต์ที่สุด แต่มันไม่เคยเป็นอย่างนั้นเสมอ น้อยคนที่จะทำอะไรได้ดีที่สุดในครั้งแรก เพราะว่าคำว่าดีที่สุดต้องมาจากการลงมือทำ ลองลงมือทำ เรียนรู้และสร้างประสบการณ์ คนที่รอเริ่มจากดีที่สุดจึงไม่ค่อยได้ลงมือทำ เพราะวันนั้นไม่เคยมาถึง จุดเริ่มต้นของความสำเร็จมันอยู่ที่ว่าเราตัดสินใจที่จะลงมือทำ แล้วค่อยๆออกไปเรียนรู้หาประสบการณ์เพิ่มเติม และค่อยๆพัฒนาตัวเอง คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าไม่มีใครเกิดมาเก่งที่สุดบนโลกใบนี้ บางคนก็อาจจะเข้าใจจุดนี้ แต่ก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเก่งที่สุดมันก็เริ่มจากห่วยที่สุดได้เหมือนกัน ไม่ใช่ต้องเริ่มจากใกล้เคียง แต่เริ่มจากไม่ได้เรื่องเลย ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงท้อถ้าทำอะไรครั้งแรกแล้วไม่ดีที่สุด หรือว่าไม่ดีเท่าที่คาดหวัง ส่วนมากจะไม่ใช่เพราะว่าเราตัดสินตัวเองนะ แต่เพราะว่าคนอื่นมาตัดสินเรา แล้วเราก็หลงไปเชื่อมัน ทีนี้เราก็เลยหลีกเลี่ยงคำวิจารณ์ที่รุนแรงแบบนั้น ด้วยการที่เราไม่ยอมลงมือทำอะไร ไม่ทำให้มันมากพอหรือว่าไม่กล้าที่จะแตกต่าง คราวนี้คุณก็ล้มเหลวเต็มๆ ทำไม่ดีแต่กลายเป็นทำไม่ได้ แล้วความล้มเหลวนั้นก็จะติดตัวเราตลอดไป พร้อมกับคำถามที่ว่าเราจะไม่มีวันตอบตัวเองได้ว่า ถ้าเราพยายามมากกว่านี้ เราจะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่ถามว่าคนที่ไม่ทำอะไรเลย ไม่ล้มเหลว หรือไม่ก็ถูกวิจารณ์ คุณโดนแน่นอนว่ากลายเป็นไอ้ขี้แพ้ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ลงมือทำ เพราะฉะนั้นตอนเริ่มต้นอาจจะห่วยมาก แต่ต่อไปถ้าคุณชั่วโมงบินสูงมีประสบการณ์ ใครก็จะบอกว่าคุณกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณเก่งจังเลย ช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหม คุณอยากจะมีวันนี้ไหมครับ ข้อสิบ ทุกก้าวของความสำเร็จมันอาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่นัก เวลาที่เราเห็นคนที่สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เรามักจะคิดว่าเส้นทางของพวกเขาคงง่าย แต่ความจริงแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเหล่านี้ผ่านเส้นทางที่ยากลำบากเต็มไปด้วยอุปสรรคทั้งนั้น มันไม่ใช่แค่ในจุดเริ่มต้นเท่านั้น แต่ยังเจออุปสรรคตลอดเส้นทาง ถ้าพวกเขาไม่ใช่คนที่ไม่ธรรมดา ก็คงยอมแพ้ไปแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่แค่เจออุปสรรคในจุดเริ่มต้น ก็ไปไม่รอดแล้ว ไม่ต้องรอให้ถึงกลางทาง บางคนผ่านจุดเริ่มต้นได้ก็จริง แต่ก็ไปยอมแพ้กลางทาง ถึงได้มีคำพูดกันว่า ล้มเหลวกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางแค่นิดเดียว คนที่คิดว่าตัวเองโชคร้าย เจออุปสรรคทุกก้าวจริงๆ ก็มีเยอะแยะถมไป แต่คุณไม่ได้มองไงว่า มีคนที่สำเร็จกี่คนที่โชคร้ายกว่าคุณ มันนับไม่ถ้วนเลยบนโลกใบนี้ และคนพวกนี้ไม่ได้โชคร้ายธรรมดาด้วย บางคนล้มละลาย บางคนเจอแฟนทิ้ง บางคนต้องนอนข้างทาง แต่พวกเขาแค่ฝันใหญ่ คิดใหญ่ ทำอะไรที่มันใหญ่ พอล้มเหลวก็คือมันเจ็บแบบแทบลุกไม่ขึ้นเลย แต่สุดท้ายพวกเขาก็ลุกขึ้นมาอยู่ดี เพราะพวกเขาไม่ได้มานั่งคิดว่าตัวเองโชคร้ายจริงๆ มันไม่เกี่ยวกับโชคหรือว่าดวงหรืออะไรทั้งนั้น มันก็อยู่ที่ว่าตัวเราจะตัดสินใจอย่างไร คนจะล้มเหลวมันต้องล้มเหลวเพราะตัวเอง ต้องมองตัวเองนี่แหละสำคัญที่สุด มันเป็นไปได้ที่ทุกก้าวของความสำเร็จคุณอาจจะไม่ง่าย อุปสรรค ความล้มเหลวผิดพลาด มันก็ต้องมีบ้างในเส้นทางนี้ แต่ถ้าคุณเจอมัน มันก็คือก้าวของความสำเร็จ ถ้าคุณไม่เคยเจออุปสรรค นั่นมันแปลกมาก เพราะทำไมเราไม่เจอสิ่งที่คนสำเร็จเขาเจอ เพราะคุณอาจจะกำลังทำสิ่งที่ง่ายเกินไปหรือเปล่า ลองถามตัวเองว่าระหว่างเส้นทางที่ยาก แต่ไปถึงความสำเร็จแน่นอน กับเส้นทางที่ง่าย อยู่ในพื้นที่คอมฟอร์ตโซน แต่ไปถึงความสำเร็จช้าหรือไม่สำเร็จ คุณจะเลือกอะไร เพราะที่แตกต่างจากนั้นมันไม่มี อะไรที่ยากและไม่มีความสำเร็จอยู่ มันไม่มี อะไรที่ง่ายและมีความสำเร็จรออยู่ มันก็ไม่มีเหมือนกัน ถ้าคุณยังอยากทำตามความฝัน แต่ไม่มีใครให้โอกาสคุณเลย คุณอาจจะยอมแพ้ตั้งแต่ตรงนั้นก็ได้ แต่ความสำเร็จมันก็เป็นแบบนี้ มันอาจจะยากในตอนเริ่มต้น แล้วมันจึงจะง่าย หรือว่าบางคนเจอแต่ยากๆตลอด จนอยากจะยอมแพ้ ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่อย่าลืมว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเป็นล้านๆคนในโลกใบนี้ เขาก็เจอเรื่องยากทั้งนั้น และอาจจะยากกว่าคุณด้วย ยากจนถึงก้าวสุดท้ายที่เขาประสบความสำเร็จ มันโหดมากบนเส้นทางนี้ เส้นทางความสำเร็จมันจึงได้ถูกสร้างให้เป็นรางวัลของคนที่แข็งแกร่งและพยายาม และอดทนมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นจงมองเกมระยะยาว มีใครบ้างครับที่ฟังทั้งหมด สิบ ข้อนี้แล้วรู้สึกว่าเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเปลี่ยนมุมมอง บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ